กิจกรรมจิตอาสาณวัดปราสาทจังหวัดนนทบุรีมีอะไรไปดูกันเลยค่ะ
เราทำความดีด้วยหัวใจ
เพลงเพราะไหมครับ
มุ่งมั่นทำด้วยจิตที่คิดจะให้ โดยแรงกายบวกแรงใจและจิตศรัทธา เหงื่อที่รินเหงื่อที่ไหลคุ้มกับสิ่งที่ได้กลับมา
รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีครับ
วันนี้ได้อะไรไปคะ
แค่ได้ข้าวกับได้แว่นครับ
อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆไหมคะ
อยากครับ
ขอบคุณที่ได้ใช้บริการและได้บริการประชาชน
ทำยากไหมคะแม่คะ
ไม่ยากค่ะง่ายมากเลย
ดีไหมคะ มีกิจกรรมแบบนี้
ดีค่ะ อยากให้มีบ่อยๆนะคะ
ขอให้ท่านทรงพระเจริญค่ะ
ขอให้พระองค์อายุยิ่งยืนนานยาวนะครับ แล้วก็เป็นที่พึ่งของปวงชนชาวไทยตลอดไปครับ
ก็อยากให้พระองค์ท่านสุขภาพแข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์นะคะ อยู่เป็นมิ่งขวัญของประชาชนชาวไทยตลอดไปนะคะ